จังหวัดแรกของภาคกลางตอนล่างที่กำลังเฉลิมฉลองคทาและธงพระนมาภิไธยอยู่ในขณะนี้ คือจังหวัดสระบุรี และในวันพรุ่งนี้จังหวัดลพบุรีก็จะเป็นที่หมายต่อไป ก่อนที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครในอีกไม่กี่วันข้างหน้า และในวันพรุ่งนี้โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ก็จะนำรายละเอียดการอัญเชิญคทาและธงพระนมาภิไธยจากจังหวัดนครนายกเข้าสู่จังหวัดสระบุรีมารายงานต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
เคยสะสมอะไรที่ไม่ธรรมดาอย่างโรบินสันเซฟวิ่งบุ๊กมา แล้วรู้ไหมล่ะว่าซื้อสินค้าในรายการนี้ครบทุก ห้าร้อย บาท จะได้รับดวงตราโรบินสันเซฟวิ่งบุ๊กหนึ่งดวง เฮ้สะสมให้เต็มเล่มมีมูลค่า หนึ่งพันหกร้อย บาท สะสมกี่เล่มก็ได้ ใช้ซื้ออะไรก็ได้ที่คุณต้องการ สะสมง่ายๆได้ทันทีแบบนี้เห็นที่คุณต้องรีบเลยล่ะ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมศกหน้า
ได้ยินว่าคุณชอบร้องเพลง จะร้องเดี๋ยวนี้เลยใช่ไหม แปลว่าวันนี้ก็อดฟัง
สเตรปซิลโฉมใหม่มีตัวยา antiseptic บรรเทาอาการเจ็บคอ สเตรปซิลมีสี่รสทั้งชนิดกล่องและแผง
ผมรักใคร ใครรักคุณ คุณรักใคร
เวลล่าซันนี่ดรอปสะอาดสะอาดได้ทุกวัน
รู้แล้วใช่ไหม
เวลล่าซันนี่ดรอปรักผมคุณ สีฟ้ากระจัดรังแค
เอาละนี่ไงเพื่อนๆฉัน
นะพวกเรานะเอาพักผ่อนที่นี่นะพวกเรา
ฟังก่อนสิครับ
ปล่อยนะ ที่อยู่หน้ากล้องหลังกล้องก็ต้องดูดีตลอด
ลูกค้าของโป๊ตเหรอครับ ดาราก็มีอย่างคุณแหม่มจินตรา
ผมก็สำคัญค่ะ
เส้นผมของแหม่มเนี่ยขาดน้ำหนักซันซิลแชมพูช่วยให้สุขภาพผมดีขึ้น มีน้ำหนักนุ่มเป็นเงางาม
ใช้ซันซิลแล้วรู้สึกผมดีขึ้นนะคะ
ผมดีสักอย่างทำทรงไหนก็สวยทั้งนั้นน่ะ
เห็นด้วยไหมคะ
ซันซิลแชมพูที่ช่างผมมืออาชีพเลือกใช้
หลับสบายเชียว ฝีมือคาโต้ไงฮะ แป้งเด็กคาโต้มี baby oil เนื้อแป้งเนียนละเอียดบริสุทธิ์ที่สำคัญกันความเปียกชื้น กันผดผื่นด้วย ผิวนุ่มแห้งสบายตัวอย่างเงี้ยก็แป้งเด็กคาโต้ที่มี baby oil ไงฮะ
คาโต้ความรักที่สองรองจากแม่
อาทิตย์แรกของเดือนมันดีจริงเชียว อยากจะลาอยากจะเบี้ยวก็ไม่ได้ หยุดหลายวันหาข่าวไม่ทันเขาจะไล่ออก ก็เลยต้องบอกท่านผู้ชมให้ช่วยเชียร์ช่วยชมให้สมใจ วันนี้แรกเริ่มประเดิมทีกับเรื่องราวข่าวดีของคุณหนูๆที่เขียนจดหมายเข้ามามากมาย ถามไถ่กันมาว่าอยากจะดูหน้าตาของเจ้าของเสียงตัวการ์ตูนทอมและเจอรี่ ก็บอกได้เลยว่ายินดีจ้า เราจะพาเข้าไปห้องพากย์เพื่อดูบรรยากาศการพากย์ได้เลย กับคนแรกตามคำขอเจ้าของเสียงพ่อทอมแมวตัวดีนั้น เป็นเสียงของพี่สัญชัยปลั่งกมลคนที่ใส่หมวกพากย์นั่นไง ส่วนเสียงใสๆของเจ้าหนูเจอรี่นั้นเป็นเสียงของพี่จุฑามาศชวนเจริญ ทั้งสองคนนี้มีรางวัลหลายต่อหลายชิ้นเป็นเครื่องรับประกันฝีมือด้วยนะ จะบอกให้ ส่วนงานนี้เรานำมาให้ดูเพราะคุณหนูขอมาจ้า หลังจากที่ว่ากันถึงทีมพากย์แล้ว คราวนี้เราก็มาว่ากันกับละครดีๆ ที่กำลังจะสิ้นสุดลงไปภายในเดือนนี้แล้ว กับไฟชนแสง ละครดังที่มีดาราอย่างหนุ่มตัว หรือหนูมาช่านำแสดง ส่วนเบื้องหลังที่นำมาให้ดูกันนี้เป็นเหตุการณ์ภายหลังที่วันธการตัดสินใจแต่งงานกับชาติชายแล้ว เหตุการณ์จะเป็นยังไงก็ดูกันเอาเอง เจ๋งเป้งกว่า แต่ถ้าดูเบื้องหลังแล้วไม่หนำใจก็ดูกันได้ทุกพุธและพฤหัสตั้งแต่สามทุ่มห้านาทีดูกันได้ดูกันดี จบแล้วไม่มีรีเทิร์นนะคะงานนี้ เสร็จจากเมืองไทยคราวนี้เราก็บินไปสู่กรุงโรมประเทศอิตาลี ไปดูแฟชั่นดีๆของดีไซเนอร์ชื่อดัง Rocco Barocco งานแฟชั่นโชว์ครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเปิดตัวแฟชั่นล่าสุดสำหรับฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาวประจำปี เก้าสองเก้าสาม นี้ โดยเน้นที่สีขาวดำและแดง ประดับประดาหลายหลากสี ชุดราตรีเข้ารูปเน้นรูปร่าง ผู้สวมใส่เป็นสำคัญ ส่วนชุดกลางวันเป็นสูทปักเลื่อมลวดลายคู่กับกระโปรงสไตล์เข้ารูป ประดับด้วยเครื่องเพชรวูบวาบสวยงาม งานนี้ถ้าใครดูกันแล้วจะนำแบบไปตัดบ้างก็ดีนะ เหมาะเอาไว้ไปใส่จ่ายตลาด <laughs> ฮ่าคุณผู้หญิง ส่วนแฟนรายการสีสันอย่าพลาด อาทิตย์หน้าเราจะมาแบบใหม่ๆ สีสันสะใจ สไตล์มันๆ ส่วนแฟนรายการเขียนจดหมายมาได้ที่ไทยทีวีสีช่องสาม อาคารวานิช ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ และวันนี้ก็ขออำลาไปนะจ๊ะ Goodbye
สิวเป็นเหมือนเงาตามตัวหนีเท่าไหร่ก็หนีไม่พ้น แต่ถ้าเจอกับชุดแอคนิแคร์ใหม่ ซึ่งมีถึง ห้า วิธีที่เด็ดที่ทำให้สิวไม่กล้าเผชิญหน้าคุณจากแพนคอสเมติก
วิวัฒนาการถนอมผิวหน้าจาก Oil of Ulan ไฮโดรเจล เจลเนื้อใสสะอาด ไร้สี กลิ่นอ่อนละมุนไม่เหนอะหนะ มอบความชุ่มชื้นซึมซาบสู่ผิวสาว ด้วยไฮโดรเจลจาก Oil of Ulan
เป็นเด็กก็หอมแบบเด็ก เป็นสาวก็หอมแบบสาว
เป็นสาวก็ต้องหอมแบบสาวและสวยแบบสาว
เป็นสาวก็หอมแบบสาว แป้งหอมเบียร์
แป้งหอม บี อาร์
หยิบความทุกข์โยนทิ้ง จดจำทุกสิ่งไว้ เก็บความสดใสทุกอย่างที่ได้มีประสบการณ์ครั้งนี้ไม่มีลืม เป็นความสดชื่นดีดีเป็นความรื่นรมที่มีอยู่ในใจ
ลักซ์ครีมอาบน้ำ
เปิดอ้อมแขน
เปิดความสดชื่นกับเรโซนาใหม่ อ่อนโยน สัมผัสแห้ง หอม สดชื่นมั่นใจทั้งวัน ใหม่ เรโซนาโรออน
ครอบครัวเราใช้ยาสีฟันดาลี่เพราะทำให้ฟันขาวสะอาดแข็งแรง และมีรสชาติเย็นชื่นใจ ฟันขาวสะอาดรสชาติเย็นชื่นใจ ยาสีฟันดาลี่
เหล็กดีที่แกร่ง คนเยี่ยมที่มันสมอง เหล็กรวมกับคน ความแกร่งรวมกับความฉลาด อาวุธใหม่ที่เหนือคนเหนือเหล็ก เหล็กสมองคน โรบอทจินตี้พบหุ่นยนต์สมองคน คนเนื้อแท้กับคนเนื้อเหล็ก สมองใครจะเหนือกว่ากัน ภาพยนตร์สุดมันสำหรับแฟนหนังเชนทิเธียเตอร์ วันอาทิตย์นี้สี่ทุ่มสิบนาที ช่องสาม
หลับสบายเชีย ฝีมือคาโต้ไงฮะ แป้งเด็กคาโต้มี baby oil เนื้อแป้งเนียนละเอียด บริสุทธิ์ที่สำคัญกันความเปียกชื้น กันผดผื่นด้วย อืมผิวนุ่ม แห้ง สบายตัวอย่างเงี้ย ก็แป้งเด็กคาโต้ที่มี baby oil ไงฮะ
คาโดความรักที่สองรองจากแม่
ในฝ่ามือนี้มี Hotline Pocket Phone ใหม่ในระบบ Cellular เก้าร้อย ให้เวลาพูดต่อเนื่องยาวนาน พร้อมลำโพงไฮไฟ Hotline Pocket Phone เอ็น เอช เก้าสิบเจ็ด เล็กที่สุดเบาที่สุดจากตระกูลอีริกสัน
คุยให้ออกรถน่ะหมดสมัยแล้ว ตอนนี้ต้องเคี้ยวเพื่อชิงโชครถยนต์อย่างเดียว เพียงเก็บกล่องหรือซองชิคเลตคลอเล็ตเดนทินขนาดไหนก็ได้ เขียนชื่อที่อยู่ส่งตู้ปอนหนึ่งสองสามปทบางนากรุงเทพ ชิงรถได้รางวัลมูลค่าล้านกว่าบาท หมดเขต สามสิบ กันยายนศกนี้
Shower to shower คงความสดชื่นให้เธอเสมอ ให้เธอรู้สึกสดใส ให้โลกทั้งโลกดูสวยงาม ถ้าหากฉันวอนเธอให้อยู่
Shower to Shower คงความสดชื่นได้นานขึ้นอีก
เราให้สดใสทั้งคืนวัน
รสชาตินี้มีความหมาย ทั้งอบอุ่นทั้งห่วงใยคอนเนตโตให้คุณมีใจเป็นหนึ่งเดียวกัน โลกจะสดใสจะสดใสคอนเนตโตให้คุณมีใจเป็นหนึ่งเดียวกัน
คอนเนตโต้รวมความอร่อยเป็นหนึ่งเดียว ด้วยเนื้อไอศกรีมเนียนนุ่ม ราดหน้าเข้มข้น ในโคนกรอบอร่อยเป็นหนึ่งเดียว คอนเนตโต้จากวอล
มีใจเป็นหนึ่งเดียวกันคอนเนตโต
จันทร์ที่ สาม สิงหาคม ติดตามชม ภาพยนตร์ไทย สายน้ำไม่ไหลกลับ พบกับการประชันบทบาทของอภิชาติหาลำเจียก สินใจหงไทย ลินดาค้าทันเจริญ และธนาสินทรัพย์ ความรักของพวกเขาจะหวนคืนหรือไหลเลยไปเช่นสายน้ำ ระหว่างแฟนเก่าที่ยังผูกพันลึกซึ้งในใจ กับภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย ผู้ชายอย่างเขาจะเลือกใคร อยากจะแบ่งหัวใจให้เป็นสอง เล็กไอศูนย์ ภัทราธิวานนท์ ชมกันให้ได้ บ่ายโมงทางช่องสาม
เฟล็กซ์ใหม่สวยสดใส ด้วย ห้า คู่สวยเพื่อผม ห้า แบบ เพราะเฟล็กซ์มีซิลโปรตีน และโปรวิตามิน บี ห้า เลือกสวยให้ถูกคู่กับเฟล็กซ์แชมพูและครีมนวดผม ห้า คู่สวยเพื่อผม ห้า แบบ
ยำยำบอกอร่อย
สุดทะเลที่ตราด
เที่ยวให้ทั่วนะคะ
แวะร้านบะหมี่เกี๊ยวหนองบัว
เราใช้เครื่องปรุงดีๆครับ
ครับ แต่ถ้าเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็
ตายำยำ
จัมโบ้ซองสีเขียวรสหมูสับ
ตรายำยำคัดคุณค่ามาให้คุณ
อิจฉาคนปากนิดจมูกหน่อย
ตัวเองปากกว้างนะ กว้างที่สุดในโลกเลย
อยากตาโตกว่านี้สักห้าเท่า
ขาคู่นี้ไง โอ้ยเก่งก้างเกะกะอย่างในตะเกียบ
อยากขาสวยอ่ะ
สามหกยี่สิบสี่
จะขาดไปนิดหรือเกินไปหน่อยก็มีทางออกเสมอ และสำหรับผิว Nivea Enrich Body Lotion เพื่อผิวแห้ง Nivea Light Body Lotion เพื่อผิวธรรมดาถึงผิวมัน
อยากมองก็มองซะให้เต็มตา
ผู้ชายน่ะเหรอ ปล่อยให้กลิ้งไป กลิ้งมาสักพัก
สุดท้ายก็อยู่ที่ความมั่นใจนั่นแหละ
เซิร์ชช่วยให้ลมหายใจและปากหอมสดชื่น
ผู้ชายก็แค่นี้แหละ
อ่าชีโตสตั้งสามรสยั่วใจอีกแล้ว ชีโตสข้าวโพดทอดกรอบใหม่ๆ โอ้ย ชีโตสกรอบยั่วใจ
ระบบสื่อสารที่ดีอาจแสดงให้เห็นง่ายๆเหมือนการผูกเชือก ต้องติดต่อง่ายมีประสิทธิภาพ ต่อเติมเพิ่มขยายได้ทันทีที่ต้องการ แต่เบื้องหลังความง่ายนี้คือความล้ำหน้าทางเทคโนโลยีของระบบโทรศัพท์ที่เทเลคอมเอเชียได้พัฒนาสู่กรุงเทพและสังคมไทย เทเลคอมเอเชียเทคโนโลยีสื่อสารแห่งอนาคต
จมูกแล้วสิจ๊ะ เมื่อลูกเริ่มเป็นหวัด ทาวิกส์วาโปรับสามที่ เพื่อคลายหวัดคัดจมูก และอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อที่เกิดจากหวัด
สองสาม
วิกส์วาโปรับอบอุ่นกายคลายหวัด